ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนครแม่สอดและอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนสรรพวิทยาคมร่วมงานพิธีบวงสรวงพระสมัครสรรพการพร้อมพิธีทำบุญมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนเนื่องในโอกาสครบรอบ105 ปีค่ะ
ที่บริเวณโรงเรียนสรรพวิทยาคมเขตเทศบาลนครแม่สอดได้จัดพิธีบวงสรวงพระสมัครสรรพการพร้อมด้วยพิธีตักบาตรทำบุญมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนเนื่องในโอกาสที่โรงเรียนสรรพวิทยาคมมีอายุครบ105 ปีในวันที่ 30 เดือนพฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมาโดยในช่วงเช้าเป็นการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพิธีบวงสรวงเจ้าพ่อพะวอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในโรงเรียนสรรพวิทยาคมและต่อด้วยพิธีสักการะพระสมัครสรรพการชื่อเดิมนายช่วงทัศนียานนท์ผู้ก่อตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำอำเภอแม่สอดหรือโรงเรียนสรรพวิทยาคมซึ่งก่อนปีพุทธศักราช 2478 พระสมัครสรรพการดำรงตำแหน่งในอำเภอแม่สอดพร้อมด้วยขุนบุญสิทธิศึกษากรดำรงตำแหน่งศึกษาธิการคนแรกของอำเภอแม่สอดในขณะนั้นชื่อเดิมนายมนทาบุญส่งเป็นผู้ดำเนินการในเรื่องของงบประมาณการสร้างโรงเรียนสรรพวิทยาคมและในวันที่ 30 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมานั้นทางโรงเรียนสรรพวิทยาคมมีอายุครบ 105 ปีโดยอาจารย์จันสิริทัศนียานนท์เป็นหลานสืบเชื้อสายของพระสมัครสรรพการครูอาวุโสคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนายสมศักดิ์เลิศรัตนพันธ์ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนครแม่สอดและอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนสรรพวิทยาคมคณะผู้บริหารโรงเรียนคณะครูและนักเรียนเข้าร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมากหลังจากนั้นบนอาคารสมัครสรรพการเป็นพิธีทำบุญโรงเรียนเพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลแก่ผู้ที่ล่วงลับซึ่งนางสุภักดิ์เงินดีผู้อำนวยการโรงเรียนสรรพวิทยาคมเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพร้อมด้วยคณะผู้บริหารโรงเรียนสรรพวิทยาคมคณะครูอาจารย์คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและชมรมเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนต่างพร้อมใจกันเข้าร่วมงานพิธีในครั้งนี้ซึ่งเป็นประเพณีสืบทอดกันมาเป็นประจำทุกปีนอกจากนี้ยังมีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนอีกด้วย